วันนี้ผมก็จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่คนมหาชัยรู้จักกันดีนะครับ นั่นก็คือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร วันนี้ผมก็มากับพี่ใหญ่นะครับ หรือพี่จุนนั่นเอง เป็นชายชาตรีที่หล่อที่สุดในย่านของสมุทรสาครนะครับ เมื่อเราเดินเข้ามานะครับ สังเกตด้านซ้ายมือจะมีจุดบริการธูปเทียนอยู่นะครับ เราก็เริ่มจากการจุดธูปเทียนกันก่อนเลย พี่ใหญ่ของเราก็ขอพรจากเจ้าพ่อหลักเมืองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนผมเองก็ ขอพรค่อนข้างนานหน่อย เนื่องจากเป้าหมายในชีวิตเยอะนะครับ เมื่อผมขอพรเสร็จแล้วนะครับ ผมก็นำธูปนำเทียนของผมเนี่ยไปปักในจุดบริการที่เขาจัดไว้ให้นะครับ จุดไหว้ถัดไปนะครับ จะเป็นจุดไหว้ศาลฟ้าดินนะครับ วันนี้ผมกับพี่จุนก็ได้มีโอกาสมากราบไหว้สักการะศาลฟ้าดินเช่นกันนะครับศาลฟ้าดินเนี่ยเป็นศาลที่คนจีนนับถือกันมาก ๆเลยนะครับ คือเอาจริงศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเป็นสถานที่ที่ผมมาบ่อยมากนะครับ เพราะว่าเป็นสถานที่ที่อยู่ใกล้บ้านผมมาก แต่พอผมได้มีโอกาสมาจัดทำวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมได้เห็นเสน่ห์ของศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอีกรูปแบบหนึ่งอะ ซึ่งเป็นรูปแบบที่ดี เป็นรูปแบบที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนอะ ในส่วนของบริเวณด้านหน้าเนี่ยก็จะมีเจ้าพ่อหลักเมืององค์จำลองตั้งอยู่นะครับ ซึ่งทำจาก ไม้แกะสลักแล้วก็ปิดด้วยทองคำเปลวนะครับ แล้วก็มีอ่างน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งเขาจัดให้ผู้คนที่มาสักการะเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ ได้เอาน้ำมนต์เนี่ยไปอาบไปดื่มหรือว่าไปสะเดาะเคราะห์อะไรต่างๆได้นะครับ พรมน้ำมนต์เสร็จก็ยิ้มหวานให้กล้องไปหนึ่งทีนะครับ <laughs> มาชมด้านในกันบ้างนะครับ ภายในก็จะตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมจีนนะครับ ซึ่งดูสวยงามมากๆ แต่ภายในด้านในนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปและหลวงปู่ทวดให้กราบไหว้กันด้วยนะครับ ที่ได้เห็นพี่ใหญ่ของเราปิดทองอยู่นะครับ ก็คือเจ้าพ่อหลักเมืององค์จริงนะครับ ซึ่งประดับสถานอยู่ภายในด้านในนี้นะครับ ถึงคิวผมและผมก็ขอพรจากเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ แล้วก็ปิดทองให้ท่านนะครับ หันหลังมาตกใจเลยครับ คนรอเต็มเลย สงสัยขอพรนานไปหน่อย พอไหว้เจ้าพ่อหลักเมืองเสร็จแล้วนะครับ ให้ลองสังเกตจะมีป้ายทางออกอยู่นะครับ ผมก็เดินตามพี่ใหญ่ไปเลย วันนี้พี่ใหญ่พาเที่ยวนะครับ ในจุดไหว้ถัดไปนะครับ จะเป็นจุดไหว้ของเสาหลักเมือง ในจุดไหว้จุดนี้นะครับ จะอยู่ทางด้านหลังของจุดที่ไหว้เจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ ทางพี่ใหญ่ของผมก็เปิดก่อนเลยครับ พาผมไปไหว้เสาหลักเมืองที่ด้านในนะครับ ในจุดไหว้ถัดไปนะครับ จะเป็นจุดไหว้พระสังกัจจายน์นะครับ ในจุดนี้จะมีเทพที่คนจีนเขานับถือกันเนี่ยประดับสถานอยู่ที่ด้านในนะครับ สำหรับคนที่ชอบถ่ายภาพนะครับ ผมก็จะมีจุดที่ผมคิดว่ามันถ่ายภาพสวยมาแนะนำให้ดูนะครับ คือเอาจริงไม่ได้คาดหวังนะว่าจะถ่ายออกมาดี แต่คือเห็นแสงมันสวยดีไง ก็เลยเอาหน่อยวะ เอาหน่อยวะ แต่พอถ่ายออกมาแล้วจริงๆก็เฮ้ย มันได้อยู่นะ คือเอาจริงๆวันนี้ก็กะจะมาถ่ายแค่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนั่นแหละ แต่พอมาถึงจริงๆก็เห็นว่าเขามีงานอาหารทะเลด้วย ก็เลยปรึกษากับพี่จุนว่าเฮ้ย งั้นเราถ่ายงานอาหารทะเลไปด้วยดีกว่า พี่ใหญ่ของเราก็ไม่รอช้าครับ เดินข้ามถนนเปิดทางให้เราเข้าไปชมอาหารทะเลที่ด้านในนะครับ เดี๋ยวให้เครดิตงานเขานิดนึงนะครับ ชื่องานมหาชัยซีฟู้ดเฟสติวัลนะครับ เป็นงานอาหารทะเล จัดวันที่ 28 กรกฎาคมถึงวันที่ 1 สิงหานะครับ พี่ใหญ่ของเราก็ไม่รอช้านะครับ พาเราเดินเข้าไปในงานนะครับ เพื่อชมว่ามีของอะไรน่ากินบ้างนะครับ แต่เอาจริงๆจุดประสงค์หลักของพี่ใหญ่เราก็คือมาดูสาวนั่นแหละ เราดูออก <laughs> พี่ใหญ่ของเราเจอจุดประสงค์หลักนะครับ เดินเข้าไปที่ร้านขายจ้อนะครับ แม่ค้าสวยมากน่ากินครับ เฮ้ยไม่ใช่นะครับ จ้อน่ากินมากนะครับ <laughs> แต่เอาจริงๆงานเนี้ยของกินเยอะมากนะ ไม่ใช่แค่หลัก10ล้านนะครับ ผมว่าน่าจะถึง100ล้านเลยด้วยซ้ำ งานเขาก็เน้นอาหารทะเลจริงๆนั่นแหละครับ ผมเท่าที่ผมเดินดูมาก็เจอแต่อาหารทะเลขาย แต่เอาจริงๆของน่ากินมากนะ เขาน่าจะคัดของมาขายอะไร ไม่ใช่ใครจะมาขายในงานเขาก็ได้เนาะ เอาจริงๆผมคุ้นร้านค้าหลายร้านมากเลยนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าในละแวกนี้แหละ เข้ามาขายในงานนี้ แต่ผมกับพี่ใหญ่ขอตัวไปหาของกินก่อนนะ ไม่ไหวแล้วหิว มาแล้ว เป็นไงครับ น่ากินไหมครับ น้ำลายไหลเลย อาหารที่เราซื้อมานะครับ ก็จะมีข้าวหน้าทะเล จ้อปู เกี๊ยวปลาท่าฉลอม กุ้งอบวุ้นเส้น แล้วก็หอยนางรมทอดนะครับ พี่ใหญ่เราลงมือก่อนเลยครับ พี่แกบอกว่าของดีมาก ไม่รู้ว่าอะไรดีนะครับ แต่ถ้าให้ผมเดาน่าจะเป็นแม่ค้า <laughs> เอามาถึงคิวผมบ้างแล้ว ก็จะเป็นข้าวหน้าทะเลนะครับ จะเป็นข้าวสวยนี่แหละ กินกับอาหารทะเลนึ่ง แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด เอาจริงๆเราก็รู้อยู่แล้วนะว่ามหาชัยขึ้นชื่อเรื่องอาหารทะเล แต่พอกินเข้าไปคำแรก ต้องกินอ่ะ ต้องซ้ำอ่ะ ต้องหมดอ่ะ นี่เป็นไงมีสาวมานั่งกินข้าวด้วย ใครก็ไม่รู้เดินมาจากงาน ไม่ใช่นะครับ แฟนผมเอง <laughs> สุดท้ายนี้ผมขอจบคลิปด้วยรูปเท่ๆของผมนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ